รถเมล์สายนี้จะจอดป้ายไหน คุณยายคนหนึ่งนั่งอยู่บนรถเมล์สักพักมีหญิงสาวที่กำลังหงุดหงิดเดินขึ้นมานั่งกระแทกลงไปข้างๆยาย จังหวะที่เธอนั่งนั้นกระเป๋าของเธอดันเผลอเหวี่ยงพาดฟาดป้าบไปที่ยาย แต่คุณยายก็ไม่ได้ทำท่าเดือดร้อน ไม่แม้แต่จะหันไปมองหน้าเธอด้วยซ้ำ พอเห็นยายไม่พูดอะไร หญิงสาวจู่ๆก็รู้สึกผิดซะงั้น จึงได้หันไปถามยายว่า ยายยาย กระเป๋าหนูว่าเผลอเหวี่ยงไปฟาดยาย ยายจะไม่บ่นอะไรสักนิดนึงหรอ ยายยิ้ม พร้อมตอบว่า เดี๋ยวป้ายหน้ายายก็ลงแล้ว ช่วงเวลาเดินทางของหนูและยายนั้นสั้นนัก กับเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ ยายไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องโกรธเลย เดี๋ยวพอยายลงแล้ว แยกย้ายกันไปไม่กี่นาที หนูกับยายก็กลายเป็นคนไม่รู้จักกันแล้ว เพื่อนๆคะ ประโยคของยายเมื่อกี้นั้น จริงมากๆใช่ไหมคะ การเดินทางในชีวิตของคนเรานั้นสั้นนัก ฉะนั้นค่ะ อย่าให้เส้นทางในชีวิตของเราต้องหม่นหมองไปด้วยการทะเลาะเบาะแว้ง การโต้เถียง ความอิจฉาริษยา หรือกระทั่งความอาฆาตพยาบาท ถ้ามีใครทิ้งคุณไป บอกตัวเองว่าชีวิตเรานั้นสั้นนัก เริ่มใหม่เถอะ ใครมาว่าร้ายพูดยุยงนินทาคุณ ชีวิตเรานั้นสั้นนัก ช่างเสียงนกเสียงกา สูดลมหายใจลึกๆ ชีวิตเรานั้นสั้นนัก อภัยและปล่อยวาง ในรถเมล์สายชีวิตนั้น เราไม่รู้เลยว่าจะมีใครขึ้น และจะมีใครลงจากเราไป สำคัญที่เราเองก็ไม่รู้เลยว่าตัวเราเนี่ยจะต้องจอดที่ป้ายไหน อย่าให้สิ่งไม่ดีมาทำให้เราเสียเวลาและเสียพลังงานดีๆ อย่าให้มีขยะบนเส้นทางชีวิตที่สวยงามของเราดีกว่าไหมคะ วันนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ